กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าคุณครูกำลังร้องเพลงที่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คุณครูกำลังกล่าวถึงต้นไม้นั่นเอง วันนี้คุณครูจะพาไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบของต้นไม้ ต้นไม้ของนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน มีส่วนประกอบอะไรบ้าง จะเหมือนกับของครูหรือเปล่า ตามไปดูเลยค่ะ
ต้นไม้ของคุณครูนะคะ นั่นก็คือต้นมะละกอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบต่างๆ ของต้นมะละกอกันค่ะ มาเลยค่ะ ส่วนประกอบแรกนะคะ นั่นก็คือ ใบค่ะ ลักษณะของใบมะละกอจะเป็นแฉกแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะก็คือ ส่วนนี้ค่ะเรียกว่าลำต้นนั่นเองค่ะ และที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะก็คือผลของมะละกอ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังไม่ใช่ผลเต็มที่นะคะ ขึ้นมาดูอีกนิดนึงค่ะ ส่วนที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นสีครีมครีม เป็นดอกสีครีมครีมเหลืองๆนี้เราเรียกว่าดอกมะละกอค่ะ แล้วก็ตามมาดูกันข้างล่างนะคะ นั่นก็คือ รากของต้นมะละกอนั่นเองค่ะ ดูสิคะรากเต็มไปหมดเลย
ดอก ดอกของพืชแต่ละชนิดมีสี กลิ่น และรูปร่างแตกต่างกัน บางชนิดมีสีสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม เพื่อล่อแมลงมาให้ผสมเกสร ทำให้เกิดเป็นผล ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ ลำต้น ลำต้นของพืชแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน บางชนิดลำต้นตั้งตรง บางชนิดลำต้นเป็นข้อ บางชนิดลำต้นเลื้อยไปตามพื้นดิน ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่ง ก้าน ใบ และดอก ราก รากของพืชแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน บางชนิดมีลักษณะเรียวยาว และแตกแขนงเป็นรากเล็กๆ บางชนิดมีลักษณะเป็นฝอย รากทำหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดิน ดูดน้ำและแร่ธาตุ ใบ ใบของพืชโดยส่วนใหญ่มีสีเขียว แต่จะมีรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันไปตามชนิดของใบ ใบทำหน้าที่รับแสงแดดและอากาศ เพื่อนำมาใช้สร้างอาหารของพืช ผล ผลเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์ มีเปลือกและเนื้อทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดภายในผล เมื่อนำเมล็ดของพืชไปปลูก จะสามารถงอกเป็นต้นใหม่ได้ เกร็ดวิทย์น่ารู้ พืชบางชนิดใช้รากสะสมอาหาร เช่น กระชาย มันแกว แครอท หัวไชเท้า มันสำปะหลัง มันเทศ พืชบางชนิดใช้ลำต้นเป็นแหล่งสะสมอาหาร โดยจะมีลำต้นอยู่ใต้ดิน เช่น ขิง ข่า ขมิ้น เผือก มันฝรั่ง เรามาช่วยกันสรุปโครงสร้างของพืชกันค่ะ ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่ง ก้าน ใบ ลำเลียงน้ำ และอาหาร ใบทำหน้าที่สร้างอาหาร หายใจ และคายน้ำ ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลและเมล็ดช่วยในการขยายพันธุ์ รากทำหน้าที่ยึดลำต้น ดูดน้ำ และแร่ธาตุจากดิน และนี่คือส่วนประกอบของพืชค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนคงจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของส่วนประกอบของต้นไม้ และทราบว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้างกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูอยากจะให้นักเรียนลองไปสำรวจบริเวณใกล้ๆบ้าน ว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง และมีส่วนประกอบเหมือนกับที่เราเรียนหรือเปล่า ถ้าหากว่านักเรียนพร้อมแล้ว ก็อย่าลืมไปสำรวจต้นไม้ แล้วก็ถ่ายภาพมาให้คุณครูชมบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ